ครับ วันนี้อยู่กับผมครับ แมวฟาร์มในบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ กลับบ้านมาสงกรานต์นะครับ ก็สวัสดี <laughs> ปีใหม่ไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้เอาไปให้ลูกค้านะครับ เป็นแม่มือปืนนะครับ ผมเอาลูกออกแล้ว เนี่ยเขาเลี้ยงลูกเนี่ยเอามาใส่ให้คู่นี้นะครับ นี่ สีขาวนี่ครับ คู่นี้ได้ น่าจะได้ ขาว ขาวตัวนึงนะครับ ใครนี่น่าจะไม่มีเชือกเอาไว้ก่อน เอาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวว่าจะแยกครับ แม่เขาก็ห่วงนะ นี่แม่เขาห่วงลูก คู่นี้เอาไปให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้แม่มือปืนสองคู่เนาะ แล้วก็คู่นี้นะครับ นี่ คู่นี้ครับ คู่นี้ อ๋อ คู่นี้ผมเอาลูกเขาออกแล้วนะครับ นี่ ส่วนไอ้คู่นี้ผมเอาไข่ไปให้อีกตัวหนึ่งฟักนะครับ ส่วนไอ้คู่นี้ก็ขาวครับ ขาวจุก รอลุ้นดูครับว่า รอบที่แล้วแมลงวัน โอ้ น่าจะได้เผือกครับ แต่รอลุ้นดูว่าจะมีจุกหรือไม่มีเด้อ ผมก็ไม่นั่นเท่าไหร่เนาะ นี่ครับ คู่นี้ก็ใส่ไว้ครับ ดูครับว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ ส่วนคู่นี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย ใส่ทิ้งไว้ครับ พวกนี้เป็นนกเล็กนะครับ แต่เห็นออกไข่แหละ น่าจะมีตัวไหนตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวเมียนี่ ตัวนู้นน่าเป็นตัวผู้หรือเปล่า นี่ครับ ไข่แล้ว ให้เขาฟักไข่เล่นไปครับ นกน้อย ตัวนี้ก็นกน้อยนะครับ นี่ นี่เอาใส่รวมกันไว้เลย นี่นะครับ เป็นนกเขาแขกนะครับ มีสีขาวปอดตัวหนึ่งเนาะ แต่ชุดนี้ก็น่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ หรือใครลูกค้าคนไหนก็อยากสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ นี่ นี่ครับ สีขาวปอดมีอยู่สองตัว นี่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามฟาร์มในบ้านด้วยครับ สวัสดีครับ